โอเคน้องรัก กูอยากจะได้ไลค์เพราะว่าการกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการชักว่าวอ่ะ คือมึงกดไลค์อ่ะมันง่ายว่ะไอ้เหี้ยมึงกดปุ๊บแล้วก็ดูให้จบ เออแค่นั้นแหละ กดไลค์อย่าลืม กูขี้เกียจฟาร์มแล้วไอ้เหี้ย โดเรมอนกูขี้เกียจฟาร์มโอ้แล้วมึงจะลองทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเขามี EditMeis อยู่แน่ EditMeis รับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits รับกด game pass ก็มี แม้กระทั่งรับเติม Robux สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย EditMeis EditMeis อย่าลืม EditMeis
คือเพื่อนกูเยอะไงมัน
มึงมีเพื่อนด้วยเหรอ
โอ้
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jack Sir Channel กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกครั้งนะครับแจ็คเอง ผมอยากจะมาลองเล่นเทลใน rank กันดูนะ ชีวิตนี้เล่นเป็นแต่ carry ครับ ผมขอโทษ แต่ผมลืมบอกไปนะครับว่าตานี้มีไอเกนมาเล่นด้วยนะครับ และตัวที่ไอเกนเล่นเป็นฟอเรนติโนโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมีสูงถึง 80% เลยครับ ระหว่างที่รอ creep มาผมก็แอบอยู่ในพุ่มไม่มีใครเห็นแน่นอน ตอนนี้ creep ก็มาแล้ว ผมต้องคอยหลบ skill ของไวเลสไอ skill กิ้งยิงของมันนะไม่งั้นแม่งตอดยับแน่
เกมโคตรแหลม
ดูเหมือนว่า roam ฝั่งเราจะมาแล้ว และตอนนี้ไวโอเลตมันก็เสีย flicker ฝั่งมันก็มีเมกะไม้เหมือนกัน ตอนนี้บัวขาวขึ้นมาเติมทันไวโอเลตมันไม่ยอมกลับครับ เลยทำให้มันตายไป
กลาง
ฝั่งเราได้มา1 kill และ roam เราก็เกือบตายเหมือนกัน เลนกลางดูเหมือนว่าจะบวกกันตอนนี้ผมก็เคลียร์
ได้ไหมสัตว์
creep เก็บตังค์ไปก่อน ไม่รู้ว่าผมคิดคนเดียวหรือเปล่าไอตัวโรลิออนเนี่ยมันตัวฟ้าๆเหมือนเมกะไมผมก็เลยเรียกว่าเมกะไมแม่งเลย ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงไอเกนก็เลยมาดูไอเกนซะหน่อย โอเคไอเกนยังอยู่ดีกินดีครับ มันยังไม่แจก เคลียร์ creep เก็บตังค์ระหว่างที่กำลังตี creep อยู่ดีๆ กูก็ได้เห็นภาพที่กูควรจะเห็นเป็นประจำ
โอ้ยรอมาสัตว์
ด้านล่างกำลังนัวเนียกันอยู่เลย อย่างน้อยก็ได้ double kill มา
นี่
บัวขาวเรานี่โหดจริงๆครับ จะเอาให้ตายเลย แต่ไวโอเลตมันรอดไปได้ครับ ต้องทำใจไปก่อน ตอนนี้เราก็มาตีมังกรกันเพื่อที่เราจะได้เอา buff ได้ พอตีเสร็จแล้วดูเหมือนว่าทีมมันจะบวกกับทีมเราครับ เอลันดอร์มันจะเข้ามาหาผม ผมก็เลยยิงธนูสวนไป จังหวะนี้เลนกลางเปิด fight กัน กูก็เลยเข้าไปแจมด้วย แต่แน่นอนว่าต้นเกมกูเนี่ยยังยิงไม่ค่อยแรง และทีมผมก็ตายไป 2 คน มันมากันตั้ง 5 ตัวจะแพ้ team fight อยู่แล้วมันก็ปกติครับ ลูกพี่เกณฑ์กูเนี่ยลำ creep อยู่ด้านล่างไม่มาเติมเพื่อนเลยนะครับ ไม่สนนะ กูจะลำ creep แบบทำไมอะทำไมฟอร์เรนเราไม่มาเติมเลยนะครับ
ประเด็นอยู่เปล่า
เลนเดียวพอเฮ้
เอามา
มึงกดทีมนะมานะไม่ให้กดโซโล่
แต่มึงอยากเล่นโซโล่ไปเล่นกับ bot ไว้ปวดหัวพอแล้วมาตีนกกันดีกว่า ตีเสร็จแล้วผมก็มาแท็ก creep เหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่า roam ผมจะเอาไวโอเลตให้ได้ผมก็เลยไปช่วย และไวโอเลตก็ตาย เมกเกอร์ไม้ฝั่งมันพอเห็นว่าผมกำลังตีป้อมมันก็รีบมากันเลย ผมก็เลยถอยมาก่อน ผมหวังว่าไอเกนน่าจะรอดนะ อ้าว
ดูสกอร์เกนหน่อยดิ
ผมบอกก่อนเลยนะว่านี่มันแค่จุดเริ่มต้นสำหรับน้องเกณฑ์ครับ ผมก็มาแท็กคลิปเหมือนเดิมของผมเนี่ยแหละล่างแม่งบวกกันครับ ผมก็เลยว่าจะไปช่วย แต่ผมไปไม่ทันว่ะน้องรัก ไหนๆก็มาแล้วขอ creep เลนกลางไป1ตัวหรือกัน แล้วที่เหลือเราก็ให้ mage เรา พอผมมาอยู่เลนบนไวเลตมันรีบดันเลยครับ เราก็เลยต้องไปกันบนนะ ผมกะว่าจะแชนตีดักมันนึกว่ามันจะถอยหลัง แต่มันกลับพุ่งไปด้านหน้า แม่งเอ้ยชีวิตกูกำลังตี creep อยู่ดีๆเลย ผมเห็นไวเลตมันมาผมก็เลยถอยไปนิดนึง ตี creep ต่อไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยเดินวนอยู่กับที่ roam ของผมมีความคิดว่าจะเอาไวโอเลตขาป้อมก็เลยเดินไปล็อกแม่งเลยแต่ไอย่ามันมารับแทนไวโอเลตครับและฝั่งมันสองคนก็ไม่ตายเลยนะไอเชี่ยแม่งเล่นโคตรฉลาดซ้ำร้ายต้องมาเห็นภาพบาดตาอีก
ไม่มึงโอ้ยกูปิดตาเล่นได้ไหมเนี่ยกูไม่อยากดูแล้ววะ
กลับมาตีนกเหมือนเดิมบนตอนนี้มันมากัน3ตัวเลยครับแล้วไอ้เมกเกอร์ไมมันก็ skill ไล่ผมด้วยผมว่าป้อมเราน่าจะแตกผมเคลียร์ creep ไม่ได้ก็เลยถอยมาก่อนและป้อมเราก็แตก ตี creep แล้วก็มาตี creep อีกตอนนี้เรารวบรวมอเวนเจอร์5คนแผนของเราก็คือลุมฆ่าเอลิกเตอร์
เอาวันเจอ มากันต้องห้าตัวไม่ได้เลย
นั่นแหละครับฆ่าลิกเตอร์ไม่ได้ก็มาฆ่า Dark แทนเลยกันเสร็จแล้วตอนนี้พวกเรากำลังจะไปบวกเลนกลางฝั่งผมเข้าไปเปิดก่อนแล้วก็นัวกันเลยตอนนี้ชุลมุนกันมากเลยและอาย่าฝั่งมันก็ตายเอลลันดอร์มันน่าจะหนีไปได้ผมน่าจะใช้ flicker ไล่ตามแต่โทษทีกูคิดไม่ทันไหนๆก็ไล่ตามไม่ทันแล้วผมก็เลยกลับมาแท็ก creep ก่อนเคลียร์ creep เสร็จแล้วผมก็รีบวิ่งไปช่วยเกนเลยแต่มันสายไปครับไอเกนตายห่าไปแล้ว ไอเกนไม่เป็นไรเกนเดี๋ยวกูล้างแค้นให้ creep ดันมาเลนบนพอดีผมก็เลยไปตีป้อมบนเก็บเงินอีกโดยการมาตีนกจากนั้นผมว่าจะไปดันป้อมเลนกลางเลนกลางดูเหมือนว่ามันไม่มีใครมากันเลยผมก็เลยรีบเคลียร์ creep เลยเสร็จแล้วก็รีบตีป้อมตีป้อมเสร็จแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นการเปิด team fight เลยผมก็ไล่ยิงทีละตัวเลยตอนนี้ฝั่งมันตายไป3คนและฝั่งเราก็ตายไป1คนนะลิกเตอร์มันออกมาจากป่ามันจะมาฆ่าผมแต่โชคดีที่ยังมี roam คอยช่วยอยู่ไม่งั้นผมตายแน่เลยตี creep เสร็จแล้วผมก็ใช้ skill 1ดันป้อมฝั่งมันเลยและเราก็ได้ไปอีก1ป้อม ผมพยายามเก็บเงินทุกวิถีทางเลยนะผมแย่งป่าบนฝั่งมันหมดไปเลยมาตีมังกรตีมังกรเสร็จแล้วมาตี creep ต่อแล้วผมไม่ลืมที่จะตีนกและก็ creep อีกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รวยไม่รู้จะพูดไงแล้วรู้สึกว่าอยากได้ buff blue ก็เลยมาเอานะเห็นไอ้ลิกเตอร์มันอยู่ล่างคนเดียวผมก็เลยรวบรวมอเวนเจอร์อีกครั้งและก็นั่นแหละครับ แม่งหนีไปได้อีกแล้ว
มึง
วิ่งเร็วชิบหายเลยอารัมผมวิ่งเข้าไปเปิดเลยจากนั้นก็นูเนียเลยครับติดกำแพงอยู่ผมก็เลยใช้ flicker ข้ามมาเลยนะและพวกเราก็เก็บไวโอเลตไปได้ ผมรีบเคลียร์ creep และก็รีบดันป้อมฝั่งมันเลยพอได้ป้อมเสร็จแล้วพวกเราก็ถอยก่อนเอลลันดอร์ฝั่งมันแอบมาดันป้อมฝั่งเราผมก็เลยรีบจะไปช่วยนะแต่มันหนีไปก่อนผมเนี่ยกำลังวิ่งไปช่วย roam แต่ลิกเตอร์มันพุ่งเข้ามาที่จะล้วงผมนี่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ผมจะจำจนวันตายเลยก็ได้ผมกำลังโดนล้วงอยู่และมีคนเดียวที่สามารถช่วยผมได้ก็คือไอเฮียเกนแน่นอนว่าผมกับมันเป็นเพื่อนกันมาเกือบ 3-4 ปีเลยมันน่าจะเห็นกูในสายตามั้งแหละเรามาดูกันดีกว่าว่าไอเกนเนี่ยมันจะช่วยผมยังไง หุยช่วยกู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 ไอเกนไอเกน
ช่วยคืออะไร
โอ้ยเฮ้ยมึงตาบอดเลยเฮียกูเพิ่งรู้นะเนี่ยมึงตาเบลอหรือไงหรืออะไรมึงไม่เห็นกูเลยเอาเถอะครับไอเกนมันอาจจะจ้องหน้าจอนานๆแล้วมันอาจจะตาเบลอแล้วไม่เห็นผมก็ได้เดี๋ยวเราลองให้เกนใส่แว่น Ophtus เพื่อมันจะเห็นผม เฮ้ยแม่งเห็นกูแล้วว่ะแม่งเห็นกูแล้วว่ะไอเกนมึงกลับมาช่วยกูใช่ไหมเพื่อนนี่ไงล่ะมันใส่แว่น Ophtus มันเลยเห็นผมตัวแว่นเนี่ยมันจะแข็งแรงมากเลยหรือว่ามึงไม่เชื่อ เห็นปะกูบอกแล้วสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยใช้โค้ดส่วนลดแจ็คกี้ลดทันที100 บาทก็นั่นแหละครับประสบการณ์เฉียดตายกูต้อง warp กลับบ้านเลยทีเดียวทุกคนจับตาดูการลำของไอเกนนะ โอ้ฟลิตโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เอาไป1 kill และพี่บัวขาวเราก็เก็บไอยาไปได้ เอาแล้วพี่ฟอเรนติเกนกูตายเคลียร์ creep เลนกลางลิกเตอร์มันน่าจะดันบนมาผมก็เลยต้องไปกันก่อนใช้ skill check พุ่มเวลาว่างๆแบบนี้ผมก็มาหาเงินเพิ่มแล้วก็มาตีมังกรทองแต่พอพวกเราตีกันเสร็จแล้วมันก็มี team fight เลยผมกับเพื่อนก็เลยเข้าไปบวกและพี่ฟอเรนติเกนกูเก็บไวเลตได้ฆ่าเอลันดอร์แม่งเลยและก็สกอยกูไม่รู้ว่ามันคือสกอยหรือเปล่านะแต่กูเห็นใน TikTok เขาเรียกกันนะผมเป็นวัยรุ่น TikTok ครับเราชนะ team fight ได้แล้วก็น่าจะจบเกมเลยนะเหลือเมกะไมตัวเดียวไม่น่าจะทำห้าอะไรได้หรอกผมดันป้อมเข้ามาเลยครับแล้วเมกะไมมันก็พุ่งมาหาเรานะเราก็เลยใช้ flicker หลบมาแล้วก็ตีบ้านจนแตก
เอ้าเฮ้ย
โชคดีมากเลยครับที่เราชนะมาได้เป็น 20% ที่รอดมาได้จากโอกาส 80% ที่จะแพ้นะแต่ถ้าอยากเห็นไอเกนเล่นฟาร์มเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ
ริมน่าจะไม่รอด เออนะสบาย
ถ้าไอเกนได้เล่นฟาร์มเมื่อไหร่โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมีโอกาสถึง 99.99% ด้านบนก็บวกกันแล้วล่ะครับที่สำคัญคือมันมีอาญาบวกบัตเตอร์ไฟมันคือฝันร้ายของนักเล่น ROV เลยล่ะครับยังดีที่ผมกดเลนและดันป้อมมาได้เดินมาอยู่ดีๆก็เจอบัวขาวออกมาจากป่าแล้วก็ต่อยหน้าแหกตายไป1คนนะครับแล้วกูก็ตายตามเพื่อนไปแต่ตอนนี้ผมกำลังเข้าร่วม team fight อยู่นะครับมันมีบัตเตอร์ไฟมาด้วยผมยัดทุก skill ใส่บัตเตอร์ไฟครับกว่าจะตายมันอึดเหี้ยๆเลยแล้วก็ช่วยกันฆ่าแล้วตอนนี้ทีมเราตาย3คนและทีมมันก็ตายไป3คนเลนกลางมี fight กันเกิดขึ้นผมก็เลยต้องรีบไปเติมและเราก็ได้เสียทาชิไปมาลอดกูโดนไม่โดนใครเลยและบัตเตอร์ไฟก็อาละวาดใหญ่เลยครับมันพุ่งมาหากูแค่นั้นแหละครับกูรู้เลยว่ากูตายอย่างเดียวนี่แหละครับมันคือฝันร้ายของนักเล่น ROV จริงๆและกูก็ไม่รู้ด้วยว่าตานี้ควรออกเปิดตาหรือเปล่าออกมาทำไมวะผมหลับตาและลืมตาแล้วก็เอ้าไอ้เหี้ยทีมกูหายไปหมดแล้วเหรอวะเราว่าเรากันบ้านไม่อยู่แน่เลยอะมันดันล่างมาแค่นั้นแหละครับ มึงมันปีศาจไม่มีอะไรจะหยุดมันได้จริงๆครับไม่ไหวจริงๆไอ้แม่งแจกกันหมดเลยกูก็แจกด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งเราจะยื้อป้อมทำไม เหมือนมึงเอากูมาทรมานไอ้เหี้ย สถานการณ์ไม่ดีเข้ามาเล่นในบ้านกันดีกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยนี่บ้านกูนะเฮ้ยมึงเกรงใจหน่อยดิมันคือฝันร้ายครับมันคือฝันร้ายหายใจแป๊บเดียวครับบ้านเราก็แตกแล้ว
ตัด
โอ้ยเหี้ยเก่ง
ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้
ขาดทุนคือกำไรครับพ่อสอนไว้